สวัสดีค่ะ ช่อง Thaibaisri มีงาน ดี ไอ วาย มาฝากกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นการถักโครเชต์ถุงเล็กๆแบบนี้กันค่ะ โชว์ได้ทั้งสองด้าน ใช้ในการใส่ของชำร่วย ของฝาก ของที่ระลึกได้ค่ะ ทำไหมให้เป็นวงกลมค่ะ ตรงนี้เหลือเผื่อเย็บด้วยนะคะ ประมาณสามนิ้วค่ะ จับเข็มและไหมตามที่ท่านถนัดนะคะ ทำไหมสองเส้นให้อยู่ข้างบนค่ะ แถวที่หนึ่งถักโซ่สี่ ถักพอหนึ่งคอลงในวงกลมค่ะ หนึ่งครั้ง ปลดไหมสองเส้น แล้วปลดอีกหนึ่งครั้งค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ถักพอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้ง ลงในวงกลมค่ะ ถัดไปถักโซ่หนึ่ง ถักพอหนึ่งคอสลับกับโซ่หนึ่ง ลงในวงกลมทั้งหมดนะคะ รวมกับหลักโซ่เป็นสิบสองหลักค่ะ ถักครบสิบสองหลักแล้วดึงไหมเส้นข้างล่างให้แน่นค่ะ ถักโซ่หนึ่ง แทงหัวเข็มในโซ่ที่สาม เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงจบแถวที่หนึ่งค่ะ แถวที่สองเลื่อนห่วงมาก่อนนะคะ ระหว่างโซ่กับหลักพอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งครั้ง ถักโซ่สาม ถักพอหนึ่งคอค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดไหมสองเส้นก่อนนะคะ ให้ไหมค้างไว้ในเข็มค่ะ ถักพอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้ง ถักเหมือนกันค่ะ ให้ไหมค้างไว้ในเข็มก่อนนะคะ ปลดไหมทั้งสามเส้นพร้อมกันค่ะ ถักโซ่สาม เว้นหลักพอหนึ่งคอเป็นหนึ่งหลัก ถักกลีบดอกเหมือนกันค่ะ ถักพอหนึ่งคอสามครั้งลงในช่องเดียวกัน ให้ไหมค้างไว้ในเข็มนะคะ ทั้งสามหลักค่ะ ปลดไหมพร้อมกันค่ะ สลับกับการถักโซ่สาม ถัดไปถักกลีบดอกเหมือนกันนะคะ โดยรอบทั้งหมดจะได้กลีบดอก สิบสองกลีบ ครบสิบสองกลีบแล้วค่ะ ถักโซ่สาม แทงหัวเข็มปลายกลีบที่หนึ่งเลยค่ะ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงแถวที่สามเลื่อนห่วงมาก่อนนะคะระหว่างกลีบดอกที่หนึ่งกับกลีบดอกที่สองค่ะหนึ่งครั้ง ถักโซ่สาม ถักพอหนึ่งคออีกสองครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่สาม ถักพอหนึ่งคออีกสามครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ เราก็จะได้ลายมุมขึ้นมานะคะหนึ่งมุมค่ะถัดไปถักโซ่หนึ่ง ถักพอหนึ่งคออีกสามครั้ง ลงระหว่างกลีบดอกค่ะ ถักโซ่หนึ่งถักพอหนึ่งคออีกสามครั้ง ลงระหว่างกลีบดอกค่ะ ถักโซ่หนึ่งถัดไปเราจะถักมุมที่สองนะคะถักพอหนึ่งคอสามครั้งลงในช่องเดียวกันกั้นด้วยโซ่สามถักพอหนึ่งคอสามครั้งในช่องเดียวกันค่ะ จะได้มุมขึ้นมาสองมุมแล้วนะคะ ช่องว่างตรงกลางจะมีพอหนึ่งคอสามหลักอยู่สองช่องค่ะ ถัดไปอีกสองมุมถักเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้งานเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วค่ะ ถักโซ่หนึ่งแทงหัวเข็มในโซ่ที่สาม เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมาค่ะ จบแถวที่สามก่อนจะขึ้นแถวที่สี่เลื่อนห่วงมาก่อนค่ะ แทงหัวเข็มบนหลักพอหนึ่งคอสองหลักค่ะ เลื่อนห่วงมาอีกครั้งนะคะเป็นสามครั้งค่ะ ต่อไปถักลายมุมค่ะลายมุมจะถักเหมือนกันนะคะทั้งสี่ด้านค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปสาม ถักพอหนึ่งคอสองครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่สาม ถักพอหนึ่งคออีกสามครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ด้านข้างจะถักเหมือนแถวที่สามค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ถักพอหนึ่งคอสามครั้ง ลงในช่องโซ่หนึ่งแล้วเว้นไปนะคะ ถักพอหนึ่งคออีกสามครั้ง สลับกับโซ่หนึ่งค่ะ ถักพอหนึ่งคออีกสามครั้ง พอหนึ่งคอสามหลัก จะมีสามช่องค่ะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ ถักลายมุมที่สอง ถักเหมือนกันอีกสองมุมค่ะ ถักเหมือนด้านแรกนะคะ ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถักโซ่หนึ่ง แทงหัวเข็มในโซ่ที่สาม เลื่อนห่วงจบแถวค่ะ ต่อไปแถวที่ห้า ถักเหมือนแถวที่สี่ เลื่อนห่วงมาก่อนนะคะ เลื่อนห่วงสามครั้งค่ะ ด้านข้างถักเหมือนแถวที่สี่ค่ะ ถักพอหนึ่งคอสามครั้ง สลับกับโซ่หนึ่ง หลักพอหนึ่งคอสามครั้งจะมีสี่ช่องเพิ่มขึ้นมาค่ะ หนึ่งสองสาม
แถวที่ห้าถักครบ
ทั้งหมดแล้วนะคะ ทั้งสี่มุมค่ะ ถักโซ่หนึ่ง แทงหัวเข็มในโซ่ที่สาม เลื่อนห่วงออกมาค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ตัดไหมค่ะ ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ด้วยค่ะ งานเราจะถักสองชิ้นนะคะ ชิ้นที่หนึ่งถักห้าแถว ชิ้นที่สองถักสี่แถวค่ะ ชิ้นที่สองซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ เลื่อนห่วงมาก่อนค่ะ บนหลักพอหนึ่งคอสองหลัก เลื่อนมาอีกครั้งนะคะ ตรงโซ่สามค่ะ ถักโซ่สาม ถักพอหนึ่งคอสองครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่หนึ่ง เชื่อมต่อกับอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เอาด้านผิดไว้ด้านในทั้งสองชิ้นค่ะ แทงหัวเข็มลงในช่องโซ่สามตรงมุมพอดีค่ะ ถักควักธรรมดาหนึ่งครั้ง ถักโซ่อีกหนึ่งค่ะ จับชิ้นหน้าขึ้นมา ถักพอหนึ่งคออีกสามครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ เว้นพอหนึ่งคอไปสามหลักชิ้นข้างล่างนะคะ แทงหัวเข็มในช่องโซ่หนึ่งถักควักธรรมดาหนึ่งครั้งค่ะ สลับกับการถักพอหนึ่งคอชิ้นข้างหน้าค่ะ เว้นไปสามหลักนะคะ ถักในช่องโซ่หนึ่งค่ะ ถัดไปด้านหลังเว้นพอหนึ่งคอไปสามหลักค่ะ ถักควักธรรมดาในช่องโซ่หนึ่ง หนึ่งครั้ง สลับกับการถักพอหนึ่งคอค่ะ ด้านหน้านะคะ ตรงนี้เว้นไปค่ะ พอหนึ่งคอสามครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักสลับมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงตรงมุมค่ะ ต่อไปด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นลายมุมค่ะ ถักโซ่หนึ่ง แทงหัวเข็มในช่องโซ่สามควักธรรมดาหนึ่งครั้งค่ะ ถักโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคออีกสามครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ เชื่อมต่อกับชิ้นข้างหลังค่ะ ควักธรรมดาในช่องโซ่หนึ่ง หนึ่งครั้ง อีกสองมุม ถักเหมือนด้านแรกค่ะ ถักมาสามด้านแล้วค่ะ ด้านข้างถักตามปกตินะคะ ไม่เชื่อมต่อด้านหลังแล้วค่ะ ถักพอหนึ่งคออีกสามครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ถักพอหนึ่งคอสามครั้งค่ะ ลงในช่องถัดไป จบแถวแล้วนะคะ ถักโซ่หนึ่ง แทงหัวเข็มในโซ่ที่สาม เลื่อนห่วงค่ะ ต่อไปแถวที่หก ถักโซ่สี่ เว้นพอหนึ่งคอไปหนึ่งหลักค่ะ ถักพอหนึ่งคอบนหลักถัดไปหนึ่งหลัก สลับกับการถักโซ่หนึ่ง ข้างล่างเว้นไปหนึ่งหลัก ถักพอหนึ่งคอค่ะ ลงระหว่างหลัก หนึ่งครั้ง สลับกับการถักโซ่หนึ่ง เว้นไปหนึ่งหลักค่ะ ถักพอหนึ่งคอบนหลักถัดไป ก็จะได้เป็นลายตารางนะคะ สลับกันไปนะคะ จนจบแถวค่ะ จบแถวด้วยการถักโซ่หนึ่ง แทงหัวเข็มในโซ่ที่สาม เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงค่ะ ต่อไปแถวที่เจ็ด แปด เก้า ถักเหมือนแถวที่หกค่ะ แถวที่สิบ ถักควักธรรมดาค่ะ ลงระหว่างหลักหนึ่งครั้ง ถักพอหนึ่งคอลงทั้งหมดสี่ครั้งค่ะ ถักควักธรรมดาในช่องถัดไปค่ะ สลับกับการถักพอหนึ่งคออีกสี่ครั้งในช่องถัดไป ควักธรรมดาค่ะในช่องถัดไป สลับกันนะคะ ถักจนจบแถวค่ะ จบแถวแล้วนะคะ ถักควักธรรมดาในช่องถัดไปค่ะ แทงหัวเข็มในหลักควักธรรมดาในช่องแรกค่ะ เลื่อนห่วง ถักโซ่หนึ่ง ตัดไหมค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งร้อยค่ะ เป็นเชือกมัดปากกระเป๋านะคะ หรือจะใช้ริบบิ้นก็ได้ค่ะ ร้อยเชือกนะคะ จุดกึ่งกลางของกระเป๋าอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ